สวัสดีค่ะคุณลูกค้าสาวกแมวต้องมาแล้วล่ะ <laughs> น่ารักนะปักสวยมากเลยคุณลูกค้าเป็นปักรูปแมวเป็นปักรูปแมวนะคะเนี่ยน่ารักมากเลยเป็นปักนะคะเป็นปักนะแล้วก็เป็นน้องแมวน่ารักนะคะแล้วก็ช่วงตัวก็จะเป็นดอกไม้แบบนี้นะคะเป็นปักนะเป็นปักตัวนี้จะเป็นปักรูปแมวจ้ะตัวเสื้อนะคะจะเป็นริ้วริ้วริ้วแบบนี้เป็นสีขาวสลับกับสีเทาเงินสีเทานะคะคุณลูกค้าสีขาวสลับกับสีเทานะคะเทานะคะและใส่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะตัวนี้จะเป็นแขน3ส่วนแล้วช่วงแขนก็จะพับขึ้นมานิดนึงนะคะด้านข้างก็จะเป็นซิปข้างนะคะคุณลูกค้าตัวเสื้อเป็นลีนินแท้นะคะลีนินแท้ 100% เลยมีไซส์3มีไซส์38นะคะ40 42 44แล้วก็46ราคาตัวละ990 บาทราคานี้ส่งฟรีนะคะแต่ว่าถ้าเก็บเงินปลายทางอ่ะเพิ่ม50 บาทนะจ๊ะ สำหรับรุ่นนี้นะ990 บาทนะคะส่งฟรีแต่ว่าถ้ามีเก็บเงินปลายทางเพิ่ม50นะคะสำหรับผ้าลีนินนะคะตัวนี้จะเป็นลีนินเวลาลูกค้าสั่งแม่ค้าก็บอกว่าเสื้อลีนินลายริ้ว เสื้อลีนินลายริ้วนะคะรูปแมวเสื้อลีนินลายริ้วรูปแมวนะคะมีไซส์ตั้งแต่38ไปจนถึงไซส์46นะก็จะได้เป็นรุ่นนี้น่ารัก นี่ค่ะแล้วก็เป็นด้านนี้ ด้านหลังเป็นแบบนี้ใส่สบายคุณลูกค้าแล้วก็เป็นลีนินแท้ไงใส่กับกางเกงยีนเกาหลีก็ยิ่งสวยกางเกงนะคะจะเป็นกางเกงขายาวกางเกงจะเป็นขายาวนะคะแล้วก็เอวสูงมีไซส์ตั้งแต่28ไปจนถึง38เลยราคาตัวละ990 บาทเหมือนกันนะคะเป็นกางเกงยีนยืดนะคะใส่สบายนิ่มและผ้านิ่มยิ่งเก่ายิ่งนิ่มคุณลูกค้าบางทีนะคะกางเกงยีนเราอะ กางเกงยีนเรานะที่เราจะใส่บางทียิ่งเก่าอ่ะมันจะยิ่งแข็งตัวใช่ไหมคะแต่ถ้ารุ่นนี้จะเป็นยิ่งเก่ายิ่งนิ่มแต่ไม่เสียทรงนะเวลาเราใส่ไม่เสียทรงตัวนี้แม่ค้าบอกเลยว่าแอบบอกเลยว่า หลายปีจัด <laughs> คือแบบใส่ของแล้วคุ้มจริงๆคือใส่ของแล้วคุ้มจริงๆเนี่ยตัวที่แม่ค้าใส่เนี่ยค่ะ ตัวนี้บอกเลยว่าเนี่ยเอวสูงเอวเต็มไม่อยากเปิดเลยเห็นพุง เนี่ยค่ะเอวสูงเอวเต็มนะคะเอวตั้งแต่28ไปจนถึง38เลยจ้ะเป็นกางเกงยีนสียีนเข้มนะคะมียีนเข้มยีนอ่อนเรียบๆแบบนี้นะคะตัวละ990 บาทนะคะคุณลูกค้าแล้วก็ เวลาลูกค้าสั่งก็คือจะต้องบอกแม่ค้าว่าเอากางเกงยีนด้วยนะคะเอาไซส์เท่าไหร่ละ28ไปจนถึง38นะคะแล้วก็สียีนอ่อนยีนเข้มก็ว่ามานะคะก็คือ จะมียีนอ่อนกับยีนเข้มแล้วก็ยีนขัดลายแต่งลายอะไรอย่างเงี้ยค่ะบ้างนะคะแต่ว่าไม่เยอะคือแต่งไม่เยอะนิดนิดหน่อยหน่อยได้แต่ว่าไม่เยอะคือเป็นคนที่ว่าอย่างแม่ค้าเนี่ยเป็นคนที่ว่าเราต้องเจอผู้คนมากมายเราต้องเจอลูกค้าเจอ แขกมากมายอะไรเงี้ยเจอผู้ใหญ่หรืออย่างเงี้ยค่ะจะชอบแต่งตัวเรียบร้อยนะคะจะค่อนข้างจะแต่งตัวเรียบร้อยหน่อยถ้าใส่กางเกงยีนก็คือใส่กางเกงยีนแบบขายาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณลูกค้าจะใส่สบายแล้วเราคือไม่ลวดลายไม่เยอะถ้าลวดลายเยอะมันเบื่อเร็วแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะเราโตแล้วอ่ะบางทีใส่ลวดลายเยอะมันก็แลดูแบบว่าไม่สุภาพไอ้ครั้นว่าเราจะใส่แก่เราก็ไม่ชอบ ใช่ไหมคะเราก็ยังอยากจะสาวอยู่ประมาณนี้แต่ว่าแต่งตัวเรียบร้อยให้สมกาลเทศะนะคะลูกค้าท่านใดที่อยากได้เสื้อลีนินนะคะก็บอกว่าเสื้อลีนินลายริ้วปักรูปแมวนะก็บอกแม่ค้าได้หรือว่ากางเกงยีนนะคะก็บอกแม่ค้าได้นะคะแม่ค้ายินดีให้บริการหลากหลายรูปแบบคุณลูกค้าจ๋ากดติดตามแล้วก็กดหัวใจกันให้ด้วยนะคะพยายามไล่ไปดูคลิปแม่ค้าหน่อยนะแม่ค้าลงคลิปมาเยอะเลยขอบคุณมากๆค่ะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ